สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เฟื่องอยากจะออกมานะคะ ออกมานะคะบอกแล้วก็ อยากแนะนำเคล็ดลับดีๆนะคะ กับการใช้ชีวิตของเรานะคะ คนเราทุกคนนะคะ มีคุณค่ากันทุกคนนะ มีศักยภาพกันทุกคน มันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะดึงมันออกมาไหม นะคะ จะดึงมันออกมาไหมนะคะ อย่าแล้วก็ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าเรื่องสุขภาพและความงาม หรือว่าเรื่องเงินทองการทำมาหากินการใช้จ่ายการหารายได้เข้าครอบครัว ก็อยู่ที่เรา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ที่เรา เราคนเดียวที่จะเป็นคนเลือกเป็นคนตัดสินใจ ว่าจะจนจะรวยหรือว่าจะสุขภาพดีจะสวยนะคะ จะมีชีวิตครอบครัวที่ดีนะคะ จะมีอะไรก็แล้วแต่เริ่มต้นที่เราอยู่ที่เรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากให้คุณ ดึงศักยภาพของตัวเองออกมา คุณมีความพิเศษทางด้านไหน คุณก็เอามันออกมาใช้ ดึงมันออกมานะคะ และอีกเรื่องหนึ่งที่เฟื่องอยากจะฝากและอยากจะออกมาบอกนะคะ ให้สำหรับทุกๆคนเลย อย่าเอาปัญหาชีวิตของเรา อย่าเอา ชีวิตของเรานะคะ ความเดือดร้อนของเราทุกสิ่งทุกอย่างของเราไปเป็นภาระให้ใคร ชีวิตของใครคนนั้นรับผิดชอบ ตอนเกิดมาเราเกิดมาได้แค่คนเดียว นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบชีวิตที่เราเกิดมานะคะ อันนี้คือสำคัญฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าเอาชีวิตของเราไปเป็นภาระให้ใคร ตัวของเราดูแลตัวเองด้วยนะคะงั้นวันนี้ก็ฝากข้อคิดดีๆไว้นะ ใครสนใจนะคะ อยากจะเป็นนะคะ ศูนย์กระจายสินค้า อยากจะเป็นตัวแทนไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริม หรือว่าเป็นครีม หรือว่าจะเป็นกันแดดโลชั่นนะคะ อะไรก็แล้วแต่อยากจะมีรายได้เสริมนะอยากจะมีรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวขึ้นมาอีกทางหนึ่ง สนใจทักเฟื่องมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ